สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิป วิเคราะห์ดวงชะตาชีวิต หลายวัน ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้รับชมกัน ก็เนื่องจากภารกิจหน้าที่การงาน อย่างอื่นก็มีอยู่นะครับ ก็ ไม่มีเวลา วิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิต มาพบกันอีกในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาวิเคราะห์ ดวงชะตาชีวิตสำหรับท่านที่เกิด ราศีกันนะครับ ราศีกันหรือว่าราศีของเดือนกันยายน ช่วงเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาชีวิตของท่าน จะเป็นเช่นไรนะครับ จะฝ่าฟันอุปสรรคในช่วง วาตภัย โรค โรคาพลังหลายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้หรือไม่ การประกอบดำรงชีวิตอาชีพหน้าที่การงานจะเป็นเช่นไร ผมก็จะ มาให้ทัศนะแนวทางการคิดให้กับสมาชิกท่านผู้ชม เพื่อ จะได้ มีแนวทางการดำเนินชีวิต ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราศีใดก็ตาม ในช่วง ปัจจุบันนี้ ขอให้ทุกท่านได้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ทุกคนทุกท่านครับ ให้ ผ่านพ้นอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บโรค ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันโควิด สิบเก้า ให้ผ่านพ้นจากชีวิต ของสมาชิกของท่านผู้ชม อย่าได้เข้า มาอยู่ใน วงจรชีวิต ของทุกท่านนะครับ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ให้มีสุขภาพแข็งแรง ช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับท่านที่เกิดในราศีกัน ราศีกัน คือราศีของ เดือนกันยานะครับ ตามจักรราศีวงจรจักร วงจรราศีนะครับ เดือนกันยา ดาวที่โคจรอยู่ในช่วง เดือนพฤษภาคมนะครับ พฤษภาคม ดาวเจ้าเรือนราศีกันราศีกันในช่วงของเดือนพฤษภานะครับ เป็นราศีที่ว่างเปล่า แต่ดาวเจ้าเรือนคือดาวพุธนะครับ ดาวพุธคือเลขสี่ไปสถิตอยู่ใน ตำแหน่งของมรณะนะครับ ตำแหน่งของมรณะ มรณะในที่นี้ก็ต้องควรระวังตัวท่านเองด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดราศีกันนะครับ ราศีกัน เพราะว่า ช่วง ดวงดาวโยกย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคม ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพของท่านเองนะครับเจ็บไข้ได้ป่วย อากาศโอกาสที่จะเป็นเกี่ยวกับโรค ไข้หวัดไข้ตามสภาวะอากาศนะครับช่วงเดือนพฤษภาจะไปเข้า อยู่ในช่วงของหน้าฝนนะครับหน้าฝน จะโคจรเข้ามาควรรักษาสุขภาพของตัวท่านเองครับ ดาวดาวอายุเนี่ยตก ดาวตัวท่านเองครับคือดาวตนุ ตกมรณะตกมรณะในที่นี้คือหมายถึงว่าสุขภาพร่างกายของท่านไม่สู้จะดีในช่วงเดือนพฤษภาคม ในช่วงต้นเดือนไปถึงกลางเดือนแค่นั้นนะครับในช่วง วันที่หนึ่งพฤษภาไปถึงวันที่สิบห้าพฤษภาแค่นั้นนะครับช่วงนี้ก็ต้องระวังตัว ระวังสุขภาพของท่านนะครับควรป้องกันระวังให้มากให้จงหนัก อย่าได้ไป เกิดโรคภัยไข้เจ็บที่มันเป็นอยู่นะครับควรรักษาตัวเองนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกันนี่คือข้อเตือนไว้นะครับถ้าท่านผ่านพ้นอุปสรรคช่วงเดือนตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาไปถึงกลางเดือนพฤษภาไปแล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไรโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่เบียดเบียนนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกันนะครับ มาดูเดือนของ ตนุครับตนุกระดุมพระ ตนุหมายถึงตัวตนก็วิเคราะห์ให้แล้วครับกระดุมพระ หมายถึงการเงินการทอง การเงินสภาพคล่องในช่วงเดือนพฤษภาเป็นเช่นไรครับ ดาวการเงินคือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ไปอยู่ในตำแหน่งของราศีเมถุนครับ ราศีเมถุนตกตำแหน่งปัตตนิมรณะสุภกรรมะหน้าที่การงาน การงานการเงินนะครับ มีโชคลาภมีโชคลาภลอยเกี่ยวกับหน้าที่การงานช่วงเดือนพฤษภามีโอกาสที่ จะได้งานพิเศษ ได้งานพิเศษงานรับจ็อบพิเศษ แต่ว่าเงินทองนั้นดาวราหูดูดซับอยู่เนี่ยไม่ค่อยเหลือนะครับได้ ได้มากใจมากนะครับในช่วงนี้ หรือว่าท่านที่สภาพคล่องไม่มีอาชีพการงานทำก็เงินทองก็ล่อยหลอแล้วครับ การเงินการทองสภาพคล่องล่อยหลอช่วงพฤษภาคมนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันนะครับ ดาวการเงินท่านที่มีอาชีพการงานประจำอยู่ ท่านที่มีอาชีพการงานประจำอยู่ก็จะดีมีงานเสริมอาชีพเสริมขึ้นมา ให้ท่านมีโชคมีลาภการเงินการทองดีขึ้นนะครับดีขึ้นแต่รักษาไม่อยู่ครับ ได้มากใจมากเลยครับในช่วงเดือนพฤษภานะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกันนะครับการเงิน ดาวไม่เสียครับดาวไม่เสียแต่ว่าส่งผลให้ท่านได้โชคลาภลอย ลาภลอยฉับพลันกระทันหัน หรือว่างานจ็อบพิเศษจะนั่นเองครับช่วงเดือนพฤษภาครับ ราศีต่อไปนะครับปัตตนิมรณะตนุกุลุมพระสัจจพันธุปุตตะอาริปัตตนิ ปัตตนิหมายถึงดาวคู่หุ้นส่วน ดาวคู่หุ้นส่วนดาวการลงทุน ดาว ชีวิตคู่ครองความรักครอบครัวของท่านนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมดาวคู่ ดาวปัตตนิคือดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสไปอยู่ในตำแหน่งของตนุกระดุมพระตนุกระดุมพระสัจจพันธุปุตตะมาดูในเรื่องของดาวเสาร์นะครับ เดือนของดาวเสาร์ระวังปัญหาเรื่องขัดแย้งนะครับเรื่องขัดแย้งดาวชีวิตความรักดาวศุกร์ดาวราหูเกาะกลุ่มกันอยู่นี้นะครับมีปัญหาเรื่อง อ่ารัก ชีวิตความรักซ้อนเกิดขึ้นมานะครับนะมีปัญหานะครับสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่นะครับ ท่านที่มีครอบครัวอยู่ถ้าท่านที่ไม่มีครอบครัวก็อาจจะ ได้ เจอเจอความรักในเนื้อในสายงานเดียวกันนะครับ เกี่ยวกับการติดต่อในหน้าที่การงานอาจจะมีความรักเกิดขึ้นนะครับสำหรับท่านที่ไม่มี คู่ไม่มีครอบครัวนะครับท่านที่มีคู่มีครอบครัวแล้วก็ระวังเกิดปัญหาเรื่องวุ่นวายชีวิตอ่า ชีวิตครอบครัววุ่นวายนะครับชีวิตช่วงจังหวะ ดาวราหูกับดาวศุกร์ทับกันอยู่เนี่ยนะครับมีปัญหานะครับมีปัญหาชีวิตครอบครัว นะท่านที่มีครอบครัวอยู่นะครับส่วนท่านที่ไม่มีครอบครัวก็ต้อง อมีความรักเกิดขึ้นนะครับปัญหาจะจะราบรื่นส่งผลให้ท่านได้โชคได้ลาภ นะการเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาให้ตัวท่านเองนะครับ ช่วงเดือน พฤษภาคมนะครับเดือนต่อไปครับปัตตนิมรณะสุภกรรมะ กรรมะหน้าที่การงานหน้าที่การงานเป็นเช่นไรนะครับหน้าที่การงาน ดาวเจ้าเรือนหน้าที่การงานตกมรณะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนเดิมคือดาวพุธครับตกมรณะแต่ดาวราหูดาวศุกร์มาโคจรเกาะกลุ่มกันอยู่ เกาะกลุ่มกันอยู่นี่โอกาสโชคลาภฟุกๆนะครับมีมากที่สุดนะครับสำหรับราศีกันครับ โอกาสโชคลาภฟุกๆเกี่ยวกับโชคลาภลอยเกิดขึ้นมาหน้าที่การงานของตัวท่านเองนะครับ นะกับหน้าที่การงานนะครับช่วงนี้นะครับดาวราหู ดาวราหูถ้าท่าน โอกาสที่จะได้งานพิเศษขึ้นมา แบบฉับพลันก็มีโอกาสมากที่สุดนะครับถือว่า บางคนบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานติดขัดอยู่นะครับติดขัดอยู่เป็นเฉพาะบางท่านไม่เหมือนกันทุกคนนะครับ ดาวเจ้าเรือนเดิมคือดาวพุธเนี่ยตกมรณะนะครับตกมรณะถ้าเป็นนักลงทุน นักลงทุนขาดทุนครับนักลงทุนจะขาดทุนในช่วงเดือน พฤษภาคมต้องระวังด้วยนะครับนะช่วงเดือนพฤษภาคมนี่จะขาดทุนเก็งกำไรอะไรไม่ได้ครับถ้าเป็นนักลงทุนนะครับถ้าเป็น งานจับฉวยโอกาสโอกาสที่จะได้โชคลาภลอยแบบ ฟุกๆมาก็มีมากที่สุดนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ราศีต่อไปครับกัมมะลาภะโชคลาภ โชคลาภเกี่ยวกับการเสี่ยง การเสี่ยงการโชคการลาภลาภลอยทั้งหลายช่วง วันที่หนึ่ง ช่วงวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกลาภลอยไม่ดีครับ วันที่หนึ่งวันที่สองนะถ้ามีการเสี่ยงโชคเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล ดาวจันทร์ตกวินาศครับดาวลาภลอยตกวินาศ ถ้า ในวันที่สิบหกดาวจันทร์ก็จะอยู่ในตำแหน่งของราศีกุมเป็นอริ เป็นอริก็คือไม่ราบรื่นไม่สุขสมหวังให้ตัวท่านนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกันการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอแต่น้อยนะครับ อย่าได้หวังลาภลอย เกี่ยวกับการเสี่ยงฟุกๆง่ายๆได้มาแบบง่ายไม่มีครับแต่เกี่ยวกับหน้าที่การงานก็เป็นผลดีกับตัวท่านเองนะครับนะเป็นตัวผลดีกับท่านเอง การเงินการทองสภาพคล่องในช่วงนี้ถือว่า ไม่มีโชคสองชั้นนะครับได้โชคชั้นเดียวกับหน้าที่การงานเท่านั้นนะครับ โชคลาภลอยอย่างอื่นโอกาสที่จะ ได้สองชั้นยากนะครับนะการเสี่ยงโชคสองด้านก็เล็กๆน้อยๆครับอย่าไปทุ่มเทเต็มที่นะครับ อย่าหวังผลเต็มที่ลาภลอย ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับนี่คือการวิเคราะห์วิจารณ์ราศีท่านที่เกิดในราศีกันในช่วงเดือนพฤษภาคม โดยส่วนรวมนะครับโดยส่วนรวมถ้าโดยส่วน กว้างไปอีกนะครับผมจะนำทักษะวันเกิด ตั้งแต่วันอาทิตย์ อาทิตย์เป็นบริวาร อาทิตย์เป็นบริวารท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ราศีกัน อาทิตย์บริวารเป็นบริวารตกมรณะอาทิตย์บริวารตกมรณะไม่สู้จะดีเท่าที่ควรนะครับบริวารตกมรณะเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของนะครับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับบริวารอายุเดชสีดาวเดชเสียนะครับดาวสีเสีย คนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนพฤษภาคมไม่สู้จะดีครับวันอายุเดชดาวเดชเสียนะครับดาวเดชนี้ระวังถูกคนใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องดาวอังคารดาวเดชตกอรินะครับ มีศัตรูถูกคนดูถูกถูกเหยียดหยามนะครับดาวสีดาวพุธตกมรณะดาวสีเสีย มีแต่เรื่องเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์นะครับต้องระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรี กาลี กาลีตกกรรมะกาลีตกกรรมะระวังเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานนะครับ อ่าระวังเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานโอกาสเปลี่ยนแปลงมีมากที่สุดเลยนะครับโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะท่าน ช่วง คนที่เกิดในวันอาทิตย์ช่วงเดือนพฤษภาคม อาจจะถูก ถูกตำหนิใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องถูกกลั่นแกล้งให้สลับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานหรือออกฉับพลันกระทันหันเลยนะครับโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับควรตรึกตรองให้ดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง มันผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับนะ วันต่อไปครับคือวันจันทร์นะครับวันจันทร์บริวารอายุเดช วันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี คนเกิดวันจันทร์ดีอย่างเสียอย่างนะครับวันอายุสุขภาพไม่ดีครับวันจันทร์ คนที่เกิดในวันจันทร์ในวันจันทร์ราศีกันสุขภาพไม่ดีวันอายุเดช วันอายุเดชดาวสุขภาพไม่ดีนะครับอายุเสีย อายุเป็นอริเดชเสียนะครับอายุเป็นอริเดชเสียไม่มีพลังอำนาจนะครับไม่มีพลังอำนาจ แต่มีมีสิ่งที่ดีอยู่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี อุตสาหะหน้าที่การงานหน้าที่การงานคือดาวราหูโชคลาภลอยดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีตกกรรมะศุกร์เป็นมนตรีตกกรรมะส่งผลให้มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนในตำแหน่งหน้าที่การงานขยับขยาย โอกาสที่จะโชคลาภฟุกๆลอยๆ ลาภลอย เกี่ยวกับหน้าที่การงานมีมากที่สุดนะครับ วันต่อไปนะครับส่วนดาวอาทิตย์เป็นดาวกาลกินีไม่ส่งผลนะครับตกมรณะนะครับ วันต่อไปครับคือวันอังคารครับท่านที่เกิดในวันอังคารราศีกันนะครับบริวาร บริวารอายุ เดชศรีมูละอุตสาหะมนตรี กาลีนะครับวันที่เกิดวันอังคารครับบริวาร บริวารเป็นอริระวังเรื่องสุขภาพของท่านด้วยนะครับบริวารอายุอายุตกมรณะครับนะ คนที่เกิดท่านที่เกิดในวันอังคารคือราศีกันนะครับบริวารอายุนะบริวารอายุบริวารตกอริอายุสุขภาพตกมรณะ ระวังปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับท่านอย่าได้ไป ปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยสุขภาพไม่ดีสังขารเสื่อมโทรมในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับของมีคมบาดนะครับของมีคมบาด หรือสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ต้องระวังด้วยนะครับ ต้องระวังตัวท่านเองนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารราศีกันนะครับอังคารวันอังคารราศีกัน สุขภาพท่านดีมาตลอดแต่มีปัญหาช่วงเดือนพฤษภาคมภูมิต้านทานในร่างกายไม่ดีอาจจะมีภูมิแพ้ อยากจะให้ได้เป็นหวัดนะครับเป็นหวัดเป็นสภาพอากาศเปลี่ยนในช่วงเดือนพฤษภาคมเข้าหน้าฝน ต้องระวังด้วยนะครับปัญหาจะเกิดขึ้นต้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับระวังปัญหาอย่าให้เกิดขึ้น ท่านเกิดขึ้นปัญหาท่านอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนหนักนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ วันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะอุตสาหะมูละหน้าที่การงานอุตสาหะก็ส่งผลดีอยู่นะครับส่งผลดีเนี่ยแต่สุขภาพของท่านไม่ไหวครับสุขภาพไม่ได้ หน้าที่การงานเนี่ยแต่สุขภาพเสียสังขารร่างกายสุขภาพมันไม่เป็นไปตามที่สิ่งที่เราจะได้รับนะครับก็เกิดความ ปัญหาเรื่องสุขภาพของตัวท่านเองนะครับควรรักษาตนเองครับพักผ่อนให้เพียงพอ ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบ ของหลักการแพทย์ท่านจะมีสุขภาพพลังเข้มแข็งดีนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันต่อไปครับคือวันพุธกลางวันครับบริวาร บริวารอายุเดชบริวารอายุเดชศรี มูละอุตสาหะมนตรี กาลีคนที่เกิดวันพุธวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะ พุธเนี่ยบริวารบริวารตกเป็น มรณะ บริวารตกมรณะ อุตสาหะตกมรณะวานอายุเดชศรีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานตกมรณะ ก็มีปัญหาโอกาสที่จะเบื่อหน่ายเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานมีเล็กน้อยนะครับช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาไปถึงวันที่สิบห้าพฤษภาแค่นั้นนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ถือว่าทรงตัวปกติอยู่นะครับนะหน้าที่การงานอาจจะเกิดความเบื่อหน่าย อยากจะหนีอยากจะออกอยากจะเปลี่ยนอยากจะไปไม่อยากจะทำนะครับมีปัญหาอยู่แค่ช่วงต้นเดือนไปหากลางเดือนถ้าผ่านพ้นถึงกลางเดือนไปแล้วก็ จะทำให้ท่านมี ภูมิ มีความทะเยอทะยานอยากที่จะกระทำประกอบอาชีพการงานมากที่สุดนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ สุขภาพก็ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับสุขภาพก็ดีนะครับ วันต่อไปครับวันเสาร์นะครับคนที่เกิดวันเสาร์บริวารอายุเดชศรีมุละ อุตสาหะมนตรีกาลี วันอายุเดชศรีมุละ อุตสาหะมนตรีกาลี ท่านที่เกิดในวันเสาร์วันอายุเดชดาวเดชตกกัมมะ ดาวสีตกกัมมะ เรือนสีของเดือนกัมมะนะครับ มีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานโชคลาภ เกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินการทองโชคลาภส่งผลดีหมดนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับโชคลาภลอยเกิดขึ้นกับตัวของตัวท่านเองนะครับ ว่าดาวราหูวานอายุดาวเดชนี่เป็นดาวคู่มิตรกับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันวันเสาร์ตกกรรมะโชคลาภลอยได้ฉับพลันนะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานปรับเปลี่ยนดีขึ้นนะครับโอกาสที่ได้งานได้การได้งานพิเศษมีมากที่สุดนะครับการเงินการทองสภาพคล่องหรือว่าไหลมาเทมานะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับ อ่าเช่นที่เกิดในวันเสาร์แต่นิสัยโดยปกติของคนวันเสาร์เนี่ยก็ไม่ค่อยทะเยอทะยานนะครับ เป็นคนเบื่อหน่ายเร็วนะครับเบื่อหน่ายเร็วนะครับต้องระวังด้วยนะครับต้องช่วงพฤษภาเป็นช่วง กอบโกยผลประโยชน์ของตัวท่านเองมีงานมีการเข้ามามีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุน ส่งงานให้ท่านก็ควรทะเยอทะยาน รีบเร่งขวนขวายนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ เพราะว่าคนที่เกิดวันเสาร์นี่อุตสาหะวิริยะน้อยอยู่ปกตินะครับอุตสาหะน้อย ความอดทน การขยันหมั่นเพียรก็ถือว่า เป็นคนเบื่อหน่ายเกี่ยวกับการอาชีพการงานไวนะครับเกี่ยว ประกอบอาชีพการงานอะไรก็เป็น เรียกว่าทะเยอทะยานอยู่ประเดี๋ยวประดาวก็ก็ไม่อยากจะทำต่อนะครับก็ควรช่วงเดือนพฤษภาเป็นช่วงดวงดีของท่านนะครับควร ขวนขวายรีบเร่งนะครับประกอบอาชีพการการเงินการทองสภาพคล่องดีหมดนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับ วันต่อไปครับวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสบริวาร บริวารอายุเดชศรี มูลอุตสาหะมนตรีกาลีคนที่เกิดในวันพฤหัสก็เช่นเดียวครับวันอายุเดช ดาวเตดเดชตกกัมมะดาวศุกร์คือตกกัมมะโชคลาภโชคลาภการเงินการทองหน้าที่การงานส่งผลดีหมดเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับสำเร็จพฤหัสครับวันพุธครับพุธกลางคืนครับวันราหูนะครับ บริวารอายุเดชศรีมุละ อุตสาหะมนตรี กาลี คนที่เกิดพุธกลางคืนนะครับวันอายุเดช ดาวเดชเสียสีวันอายุเดชสีมูละ โอกาสโยกย้ายนะครับโอกาสโยกย้ายเกี่ยวกับตำแหน่งที่การงานมีมากที่สุดนะครับนะมีมากที่สุด ย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะครับคนที่เกิดพุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนในช่วงเดือนพฤษภาคม โอกาสขยับขยายโยกย้ายเดินทางไกลมีมากที่สุดครับเกี่ยวกับตำแหน่งที่การงาน ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานเพราะว่าดาวราหูคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนี่คน เพราะว่าเป็นคน ไม่ค่อยนิ่งเฉยนะครับไม่ค่อยนิ่งเฉย งาน เพราะว่าจะชอบเดินทางอยู่เรื่อยนะครับสำหรับท่านที่เกิดพุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนวันราหูนี่ครับไม่อยู่นิ่งเฉย โอกาสเปลี่ยนปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานมีมากที่สุดนะครับ วันต่อไปครับคือวันศุกร์ครับบริวาร อายุเดชศรีมูละ อุตสาหะมนตรีกาลีท่านที่เกิดวันศุกร์นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ดาวกาลีทับกรรมะหน้าที่การงานนะครับศุกร์บริวารบริวารเป็นการงานเหนื่อย เหนื่อยกับหน้าที่การงานเหนื่อยกับบริวารต้องประกอบอาชีพทุกสิ่งทุกอย่างพึ่งพาอาศัยตนเองครับวันอายุ เดชสีดาวสีเสียวานอายุเดชสีมูละ ดาวสีคือดาวพฤหัสดาวราหูดาวสีคือดาวอังคารครับตกอริครับสีเสียครับ วานอายุเดชเดชจันทร์คือดาวเจ็ดจันทร์ช่วงดาวจันทร์ก็เสียด้วยนะครับสุขภาพก็เสียด้วยนะสุขภาพก็เสียด้วยนะค่อนข้างจะเครียดนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวัน วันศุกร์นะครับวันศุกร์ในช่วงเดือนพฤษภาคมไม่สู้จะดีเท่าที่ควรนะครับหน้าที่การงานการเงินการทองสภาพคล่องเงินทองไม่เหลือนะครับดาวกาลี ดาวราหูเป็นกาลีตกกัมมะถูกเบียดเบียน อ่าถูกเบียดเบียนถูกเพ่งเล็งจ้องจับผิดนะครับถูกใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องต้องระวังด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับการเงินการทองไม่สู้ดีครับ เงินทองสภาพคล่องนะการเงินการทองรักษาไม่อยู่ครับ เรียกว่าช่วงเงินขาดมือนะครับพฤษภา ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับนะในวันศุกร์ก็ควรระวังด้วยนะครับ ประคับประคองตนเองให้ผ่านพ้นไปหลังจากวันที่ สิ้นเดือนพฤษภาไปท่านก็จะส่งผลให้ดีขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับนี่คือ ทักษะวันเกิดสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันทั้งแปดวันนะครับผมก็วิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทาง สำหรับสมาชิกจะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท หลังจากที่ผ่านพ้นมรสุมชีวิตกับ สภาวะโรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกไม่ว่าคนไทยเราก็ตามนะครับในช่วงนี้ ทุกคนทุกท่านปรารถนาจะให้ผ่านพ้น อุปสรรคมรสุมตรงนี้ไปได้โรคภัยพิบัติตรงนี้ไปได้ ก็ควรรักษาสุขภาพตนเองนะครับนะควรรักษาสุขภาพตนเอง ควรปฏิบัติตาม กฎกติกากฎระเบียบที่ได้รัฐบาลได้ประกาศไว้ให้ป้องกันรักษา ก็ช่วยกันรักษาคนละเล็กคนละน้อยนะครับรักษาตนเองรักษาชีวิตตนเองรักษา ชีวิตคนในครอบครัวของท่าน ท่านจะมีความสุขไม่เสียทรัพย์ไม่เสียเงินไม่เสียทอง นะครับนะไม่เสียทุกอย่างนะครับการสูญเสียของอ่าถ้ามีการสูญเสียเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นช่วงดวงไม่ดีนะครับแต่ทุกคนทุกท่าน ไม่อยากจะให้มีเกิดขึ้นกับตัวท่าน ตัวเราเองตัวบุคคลในครอบครัวของเราเองและเพื่อน ร่วมประเทศร่วมร่วมชาติร่วมโลกด้วยกันนะครับทุกคนก็ปรารถนาจะให้มันผ่านพ้นมันไปได้การทำงานทำการประกอบอาชีพธุรกิจการงานในก็ทำผ่านพ้นมรสุมโรคภัยไข้เจ็บที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ไปได้อาชีพธุรกิจหน้าที่การงานมันก็จะเดินหน้าต่อไปครับ การทำงานทำการทุกคนก็มันจะเดินหน้าต่อนะครับการดำเนินชีวิตก็จะเป็นไปตามปกติมีความมีความสุขมีความราบรื่นมีความสมหวังนะครับนี่คือการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันทั้ง แปดวันนะครับผมวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางกับสมาชิกที่เกิดราศีกันได้ดูเพื่อเป็นแนวทาง จะได้หาทางป้องกันตัวท่านเองนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคม จะได้ไม่ต้องประมาทใน สภาวะเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวงชอบ แนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมในทุกๆเดือน นะครับทุกราศีนะครับทั้ง สิบสอง ราศีในทุกเดือนและ ทั้ง แปด วันนะครับ ผมวิเคราะห์ให้ท่านได้ดูเป็นแนวทางจะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทการดำเนินชีวิตก็จะมีความสุขความราบรื่นความสุขสมหวังทุกคนนะครับสมาชิกทุกท่านคนมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ ผ่านพ้นโรคภัยพิบัติทั้งหลายในปัจจุบันไปได้ทุกๆคน ผ่านพ้นไปแล้วก็ให้มีความโชคดีเฮงๆรวยๆประกอบอาชีพการงานอะไรก็ตามนะครับ เฮงๆรวยมีเงินมีทองร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ